เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ร้อยตำรวจตรีคุณา รักสัทวัฒน์วิเชียร ร้อยเวร สภอ.เมืองขอนแก่น รับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลขอนแก่นว่ามีคนถูกยิงและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ขอให้มาสอบสวนชันสูตรศพด้วย ร้อยตำรวจตรีคุณาจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น ก่อนจะรุดไปสอบสวนอย่างที่เกิดเหตุ จึงทราบว่าผู้เสียชีวิตคือนายเล็กชนตระกูล อายุ สี่สิบห้า ปี บ้านอยู่ถนนร่วมจิต อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เสี่ยใหญ่นักธุรกิจชื่อดังแห่งเมืองขอนแก่น ผู้เป็นเจ้าของตึกแถวหลายคูหาในตลาดอำเภอเมืองขอนแก่น ทั้งยังเป็นนายทุนปล่อยเงินกู้ เป็นเจ้าของบ่อนการพนันขนาดใหญ่ เป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน และยังมีธุรกิจอื่นๆอีกมากมาย สถานะต้องนับเป็นผู้ทรงอิทธิพล และต้องจัดเป็นมังกรขอนแก่นอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว ตำนานคดีดัง มังกรสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ดับเสี่ยเล็กขอนแก่นจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง จากการชันสูตรศพของเจ้าหน้าที่พบว่าเสี่ยเล็กถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มม กระสุนเข้าใต้รักแร้สองนัดและตัดขั้วหัวใจ จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุ เสี่ยเล็กได้ขับรถยนต์ Mercedes-Benz ใหม่เอี่ยม หมายเลขทะเบียน ศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร กลับจากทำธุระ ขณะที่เสี่ยเล็กจอดรถอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนเกษสยามถนนร่วมจิต และจะก้าวลงจากรถ ขณะนั้นเอง มือปืนที่คลุมหน้าเป็นไอ้โมง ได้บุกเข้ามาจ่อยิงสามนัดทะลุกระจกเข้ามากระสุนสองนัดถูกเสี่ยเล็กจนฟุบคารถ ก่อนที่มือปืนจะหลบหนีไปอย่างลอยนวล เวลาต่อมาช่วงเช้าวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นได้ร่วมกันสอบสวน เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตของเสี่ยเล็ก นักธุรกิจระดับเจ้าพ่อของเมืองขอนแก่นอย่างเคร่งเครียด โดยการสอบสวนในครั้งนี้พนักงานสอบสวนพบว่าก่อนหน้าที่เสี่ยเล็กจะถูกยิงเพียงหนึ่งวัน เสี่ยเล็กได้ไปยึดร้านวิลล่าแฟชั่นพาร์คซึ่งเป็นร้านจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปขนาดใหญ่ที่สุดในตัวเมืองขอนแก่น ซึ่งมีนายประโยชน์เป็นผู้ดูแลเก่าก่อน มาดำเนินการเองโดยให้ภรรยาของเสี่ยเล็กเข้าไปเป็นผู้จัดการ ซึ่งการกระทำดังกล่าวมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่เชื่อว่าอาจจะเป็นชนวนเหตุหนึ่งที่ทำให้เสี่ยเล็กถูกฆ่าตายก็เป็นได้ ส่วนประเด็นอื่นนอกจากนี้นั้น พันตำรวจเอกณัฐพงษ์ห้ามอำไพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรหกได้เปิดเผยว่ามีประเด็นในเรื่องยาเสพติดซึ่งพนักงานสอบสวนเชื่อว่าอาจจะมีการหักหลังกัน และประเด็นสุดท้ายเป็นเรื่องของการฆ่าล้างแค้น เพราะลูกน้องของเสี่ยเล็กได้ฆ่าเสี่ยใหญ่คนหนึ่งของเมืองขอนแก่นตายไปเมื่อกลางปีที่แล้ว ต่อมาช่วงปลายปีเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบซึ่งรับเรื่องร้องเรียนให้เข้ามาทำคดีนี้ ได้จับกลุ่มลูกน้องเสี่ยเล็กไปหกคน เจ้าหน้าที่จึงสงสัยว่าลูกน้องของเสี่ยใหญ่ที่ถูกฆ่าตายไปนั้นอาจจะมาฆ่าล้างแค้นแทนลูกพี่ก็เป็นได้อีกหนึ่งประเด็นเวลาต่อมา สิบเก้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า พันตำรวจเอกทรงศักดิ์โสภาจารีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตามแนวทางการสืบสวนในขณะนี้พบว่าชนวนสังหารเสี่ยเล็กมีอยู่ สองสาม ประเด็นต้องค่อยๆตัดออกไปทีละประเด็นและต้องคิดให้ลึกว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรตอนนี้ทีมงานได้ใคร่ครวญกันแล้วว่าเมื่อเสี่ยเล็กเสียชีวิตไปใครจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์ส่วนสาเหตุที่คาดกันในครั้งแรกนั้นว่าอาจมีการขัดผลประโยชน์เรื่องร้านวิลล่าแฟชั่นพาร์คซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นเท่าที่ตรวจสอบดูพบว่ามีการซื้อขายกันอย่างถูกต้องในราคาสามล้านบาทเศษไม่ใช่การที่เสี่ยเล็กไปยึดหรือหักคอมาจากเจ้าของเดิม ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นยังเผยอีกว่าส่วนเรื่องที่ว่าเสี่ยเล็กเป็นเจ้าของบ่อนการพนันที่ใหญ่ที่สุดในขอนแก่นนั้นตั้งแต่ตนย้ายมาอยู่ขอนแก่นได้สั่งให้เลิกบ่อนการพนันทั้งหมดส่วนเรื่องหวยใต้ดินยังอาจจะมีการแอบทำต่อไปก็ได้แต่ระยะหลังนี้ทราบว่าทางเสี่ยเล็กเองพยายามจะเลิกธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมดอยู่แล้วโดยดำเนินการค้าขายอย่างสุจริตในหลายธุรกิจแล้วเพราะเจ้าตัวเกรงกลัวกฎหมายภัยสังคมที่รัฐบาลจะรื้อฟื้นขึ้นมากำจัดผู้มีอิทธิพลทั้งนี้เนื่องจากเมื่อเสี่ยเล็กค้าขายร่ำรวยขึ้นมานั้นไม่เคยเสียภาษีให้รัฐบาลเลยโดยตัวธุรกิจของเสี่ยเล็กมักเป็นธุรกิจใต้ดินนั่นเอง พันตำรวจเอกทรงศักดิ์ยังเน้นว่าประเด็นใหญ่ที่เจ้าหน้าที่สนใจมากที่สุดก็คือหลังการเสียชีวิตของเสี่ยเล็กใครได้รับผลประโยชน์โดยตามแนวทางการสืบสวนพบว่าในเมืองขอนแก่นนั้นระดับผู้ทรงอิทธิพลเกรดเดียวกับเสี่ยเล็กที่จะได้รับผลประโยชน์จากการเสียชีวิตของเสี่ยเล็กก็คือเสี่ยเล้งเสี่ยจัวและนายโนดปาทานทั้งนี้ตามแนวทางการสืบสวนยังมีเรื่องแทรกขึ้นมาว่าก่อนเกิดเหตุสังหารเสี่ยเล็กบรรดาลูกน้องของนายโนดปาทานได้เกิดทะเลาะเบาะแว้งกับลูกน้องของเสี่ยเล็กมาแล้วด้วยนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งชนวนเหตุก็เป็นได้ ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นยังกล่าวว่ามือปืนรายนี้ปฏิบัติการอย่างโหดเหี้ยมและใจเย็นมากโดยมีพยานได้ยินมือปืนพูดขณะจ่อยิงว่ามึงต้องตายถ้าไม่ตายกูจะตามไปฆ่าที่โรงพยาบาลและเมื่อยิงเสร็จแทนที่จะลนลานรีบหนีกลับค่อยๆเก็บปืนอย่างเรียบร้อยแล้วเดินไปนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของเพื่อนหลบหนีไปทั้งนี้เข้าใจว่าตัวมือปืนไม่น่าจะรู้จักเสี่ยเล็กจึงต้องมีคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นคนชี้ตัว พันตำรวจเอกทรงศักดิ์ยังกล่าวอีกว่าเท่าที่สืบทราบมาพบว่ากำลังจะมีการล้างแค้นกันโดยฝ่ายที่จะล้างแค้นนั้นเรียกแผนการนี้ว่าแผนล้มฮ่องเต้แต่ตัวฮ่องเต้จะเป็นใครนั้นขณะนี้ยังไม่ทราบแต่ที่แน่ๆคงต้องเป็นผู้มีอิทธิพลที่มีเงินมีอำนาจระดับใหญ่โตและเป็นผู้นำอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นยังกล่าวต่อว่าซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่รู้เรื่องนี้แล้วก็คงปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นไม่ได้เพราะขอนแก่นเวลานี้เป็นเมืองที่กำลังพัฒนารัฐบาลกำลังวางแผนให้เป็นเมืองที่มีการลงทุนทางอุตสาหกรรมขนาดหนักตนจึงได้ตั้งหน่วยเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเกี่ยวกับตัวบุคคลที่เข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นถ้าสงสัยว่าจะเป็นมือปืนจะใช้กำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบทันทีและหากมีการต่อสู้คงต้องใช้มาตรการรุนแรงโดยถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนเรื่องการตายของเสี่ยเล็กนี้มีตัวละครที่พัวพันอยู่ไม่มากไม่ใช่เรื่องอื่นไกลเป็นเรื่องของเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้มากกว่าแต่ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่มีหลักฐานอะไรคงต้องพยายามหาหลักฐานให้แน่นหนา ขณะเดียวกันผู้ใกล้ชิดได้เปิดเผยว่าก่อนหน้าที่เสี่ยเล็กจะเสียชีวิตนั้นได้ไปวิ่งออกกำลังกายที่สนามกีฬาและได้พูดกับพรรคพวกว่าอั๊วออกกำลังกายทุกวันตายยากและหมอดูเคยทำนายว่าอั๊วจะตายเมื่ออายุเจ็ดสิบสอง หลังจากนั้นอีกเพียงหนึ่งชั่วโมงเสี่ยเล็กก็ถูกยิงตาย ในขณะที่นางยุพาชนตระกูลภรรยาเสี่ยเล็กกล่าวกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำตานองหน้าที่วัดศรีจันทราวาสอำเภอเมืองขอนแก่นว่า ตนเองไม่รู้ว่าสาเหตุที่เสี่ยเล็กถูกสังหารมาจากเรื่องอะไรเนื่องจากสามีตนไม่เคยมีเรื่องกับใครก่อนเสียชีวิตตนและสามีได้ไปวิ่งออกกำลังกายด้วยกันจากนั้นตนได้แยกเข้าไปทำอาหารและสามีไปส่งแชร์แต่ไม่มีที่จอดรถจึงวนอยู่สองรอบก่อนจะจอดและถูกยิงในที่สุด ส่วนข่าวที่ว่าสามีตนยึดร้านมาจากนายประโยชน์นั้นก็ไม่จริงเป็นการซื้อขายกันตามปกติพร้อมกับเผยว่าจะทำพิธีสวดศพเสี่ยเล็กเป็นเวลาห้าวันแล้วจึงนำไปฝังในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ที่สุสานมูลนิธิขอนแก่น กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel